สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาพบมาพ้อกันกับครัวชายน้อย Chanel คือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ชายน้อย อาหารว่างพี่น้อง ได้อาหารว่างมาสู่พี่ตอนน้องครับผม บ่แม่นครับผม มื้อนี้ชายน้อย ดีใจแฮงหลายพี่น้อง ชายน้อยได้พินจาก Google AdSense เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องนะ FC ที่เพิ่นถามมาตลอดนะครับนะว่าได้พินหรือยัง ได้พินหรือยังนะครับผม ชายน้อยขอไปสองรอบพี่น้อง สองรอบครับ ถึงจะได้พินตัวนี้มาเนาะพี่น้องเนาะ ใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งกับอีก 1 อาทิตย์นะครับเนาะ รอบแรก เพิ่นส่งมาบ่ถึง หรือว่าที่อยู่เฮาบ่แน่นอนนะครับเนาะ แต่ว่าคลิปนี้ชายน้อยกะบ่ทันได้มีเวลามาอธิบายอิหยังมากมายเนาะพี่น้องเนาะ กะสิขอเว้าแบบคร่าวๆให้ฟังเนาะครับเนาะ ชายน้อยประสบผลสำเร็จแล้วครับพี่น้อง ดีใจหลายพี่น้องเอ้ย ขอบคุณ ขอบบุญขอบคุณนะครับเนาะ ขอบบุญขอบคุณ FC ทุกๆคนต่างประเทศหรือในประเทศก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ ที่คอยผลักดันให้ช่องครัวชายน้อย Channel ได้เติบโต และก็มีมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ชายน้อยก็ประสบผลสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นของขวัญปีใหม่นั่นแหละครับ ก็คือแบบ โอ้ ดีใจหลายพี่น้อง ครับผม ยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับเนาะ เพิ่นก็ต้องการสิ่งนี้นะครับ พินจาก Google AdSense เนาะพี่น้องเนาะ เป็นตัว เขาเอิ้นว่าอีหยังอ่ะ เป็นตัวเจาะเอาเงินเพิ่นนะครับผม เฮาเฮ็ดงานให้เพิ่น เพิ่นก็สิมีผลตอบแทนให้เฮาเนาะครับเนาะ แต่ว่าจะน้อยจะหลายมันก็คือเงินเนาะครับเนาะ 5 บาท 10 บาท ชายน้อยก็ภูมิใจนะครับ เป็นสิ่งที่ชายน้อยแบบสร้างขึ้นมาเองนะครับผม ชายน้อยสร้างช่อง เริ่มต้นจากสร้างช่องครับผม เฮ็ดคลิปมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ กะอยากฝากบอกยูทูบเบอร์ที่เพิ่นเพิ่งเฮ็ด หรือว่าเพิ่นบ่ทันได้ประสบผลสำเร็จนะพี่น้องเนาะ อดทนนะครับเนาะ อดทนเอา แล้วก็อย่าท้อนะครับ สิ่งเดียวเลย ยูทูบเบอร์เพิ่นก็สิท้อนะพี่น้องเนาะ เพราะว่ากว่าจะผ่านเกณฑ์ของเพิ่นมันก็หลายอย่างพี่น้อง หนึ่ง มีผู้ติดตาม 1,000 คนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สอง ชั่วโมงนี่ต้องได้ 4,000 ชั่วโมงนะครับเนาะ ระยะเวลาที่เพิ่นกำหนดนะครับเนาะ 365 วันเนี่ย มันต้องได้ ต้องครบนะเพิ่นเนาะ แต่ว่าชายน้อยเนี่ย ได้ก่อนพี่น้อง ชายน้อยก็ขยันลงคลิปนะครับเนาะ เฮาลงคลิปไปเรื่อยๆครับ ขยันลงคลิป จั่งใดก็ได้พี่น้อง ชั่วโมง หรือว่าเหรียญเนาะครับเนาะ เหรียญ เฮาลงทุกมื้อเฮาได้นะ เฮาได้นะครับ มันเป็น US นะครับ เป็นเหรียญของสหรัฐอเมริกาเนาะพี่น้องเนาะ เหรียญหนึ่งจะตกอยู่ที่ 35 หรือ 36 บาท ชายน้อยบ่แน่ใจครับผม แต่ว่าชายน้อยก็ได้แล้วนะครับผม กะรอตัวนี้ที่จะไปเจาะเอาเงินเพื่อจะเข้าบัญชีเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ชายน้อยกะมีแรงขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง เพราะว่าชายน้อยขอไปสองรอบ ชายน้อยกะริบหรี่อยู่คือกันพี่น้อง ก็แบบ เอาถ้าบ่ได้ ชายน้อยก็คิดแผนต่อว่า ชายน้อยสิเฮ็ดจั่งใดนะครับเนาะ แล้วก็ได้พี่น้อง เฮาเฮ็ดงานให้เพิ่น เพิ่นก็ตอบแทนเฮาครับผม ก็ขอบคุณยูทูบนะครับเนาะ ที่เพิ่นให้โอกาสช่องน้อยๆนะพี่น้องเนาะ ช่องครัวชายน้อย Channel นะครับผม แล้วก็ขอบบุญขอบคุณ FC นะครับเนาะ FC ทุกคนต่างประเทศหรือในประเทศก็ดีครับผม บ่ว่าสิเป็นพี่ป้าน้าอาหรือว่าน้องนุ่งนะครับเนาะ แล้วก็เพื่อนๆนะครับเนาะ ที่ว่าคอยผลักดันให้เฮาแบบมีแฮงสู้ต่อนะพี่น้องเนาะ แต่ชายน้อยก็บ่ได้คิดดอกว่าชายน้อยสิมีมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ กะจั่งใดกะฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับครัวชายน้อย Channel เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ชายน้อยกะดีใจพี่น้อง ก็เลยมาฉลองพี่น้อง คลิปแรกที่ชายน้อยเฮ็ดก็คือตำ มื้อนี้กะตำมาครับผม มาฉลองในการตำคือกัน ตำกุ้งสด มา บ่เว้าหลายอย่าห่างพี่น้องเอ้ย ดีใจหลายพี่น้อง ของขวัญปีใหม่ มาค่ะมา ชายน้อยกะหมักน้ำปลาร้ามาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย มึงเนี่ย คลิปนี้ก็สิยาวนานแหน่จักหน่อยพี่น้อง ดีใจหลายยังว่า กะรออยู่คือกันครับผม รอว่าเพิ่นสิมาบ่จั่งซี้ อู้ เพิ่นสิมาตอนใดน้อ อย่าท้อเด้อครับ ยูทูบเบอร์คนใหม่ครับผม ยูทูบเบอร์ใหม่ๆนี่อย่าท้อครับ ขยันเฮ็ดลงไปโลดพี่น้อง เฮาเฮ็ดเฮาได้ครับผม บ่มีไผมาจกเอาเงินในกระเป๋าเฮาได้แน่นอนครับผม บ่ต้องท้อครับผม แต่จะเป็นยูทูบเบอร์นี่ เอาวางไว้ก่อนนะพี่น้องเนาะ เอาวางไว้ตรงนี้ล่ะ การจะเป็นยูทูบเบอร์นี่พี่น้อง ต้องลงมือเฮ็ดเด้อครับเด้อ เว้าซื่อบ่ได้ดอกครับ แล้วก็บ่ต้องถามนำว่าได้หลายได้น้อย เฮ็ดไปเรื่อยๆครับผม คลิปที่เฮาเฮ็ดไว้ คือเงินเฮาครับ ฝากไว้นะครับนะ ฝากไว้กับคนที่จะท้อนะครับเนาะ อย่าเพิ่งท้อครับผม มา บ่เว้าหลายอย่าห่าง มากินกับชายน้อยครับผม โอ้ ลืมขอบบุญขอบคุณน้องสาวพี่น้อง น้องสาวอยู่บ้านครับผม ผู้ดำเนินการ ผู้อยู่เบื้องหลังครับผม พิณนี่ชายน้อยส่งไปอยู่บ้านนะครับเด้อ ส่งไปจังหวัดหนองคายครับผม น้องก็เบิ่งให้อยู่บ้าน แล้วน้องจอยครับผม น้องจอยอยู่บ้าน แต่เพิ่นก็ส่งมาให้ระยองครับผม มันก็สิมีอุปสรรคตรงที่ว่าเฮาอยู่ระยองนี่แหละครับ แต่ชายน้อยก็ประสบผลสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม มา เอาอะไรอย่าห่าง ฉลองโลด ดีใจหลายน้ำตาสิไหล <laughs> ความรู้สึกเนาะพี่น้องเนาะ ลืมบอกผัก กวางตุ้งดอกพี่น้อง ผักกาดกรอบคือเก่า <laughs> มัวดีใจ ง่วง สุดยอดพี่น้อง <laughs> เอาพี่น้อง ฉลองความสำเร็จพี่น้อง ขอบคุณเอฟซีครับผม มื้อนี้ดีใจหลาย ตำเพียวๆ เลยพี่น้อง มาครับ เพื่อพี่เพื่อน้อง เพื่อเอฟซีผู้น่ารักพี่น้องเอ้ย <laughs> จัดให้แล้วครับ จุๆ จี๊ดจ๊าดเลยพี่น้อง ครับ โอ้ แซ่บคักครับพี่น้อง มื้อนี้แซ่บแซ่บ <laughs> บวกกับอิ่มใจนะพี่น้องเนาะ บ่ว่าผู้ใดก็สิดีใจคือกันกับชายน้อยล่ะครับ ถ้าเกิดว่าเฮาประสบผลสำเร็จเนาะครับเนาะ สิ่งที่เฮาลงมือเฮ็ดมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ พี่น้อง ตั้งใจเฮ็ดทุกคลิปครับผม ชายน้อย กะมื้อนี้ก็สิขอตัวลาคือเก่าล่ะครับ แต่ว่าถ้าบ่มีมื้อนี้ ถ้าชายน้อยบ่ประสบผลสำเร็จในมื้อนี้ ต้องมีคนพวกนี้ครับผม ชายน้อยถึงจะประสบผลสำเร็จครับผม ขอบบุญขอบคุณเอฟซีอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ บ่ว่าต่างประเทศหรือในประเทศก็ดีครับผม ที่คอยผลักดันชายน้อยเรื่อยมาเนาะครับเนาะ ให้กำลังแรงใจตั้งแต่คลิปแรกนะครับเนาะ ที่เพิ่นก็ให้กำลังใจชายน้อยครับผม ชายน้อยก็มีกำลังใจเรื่อยมาครับผม มีแฮงสู้ต่อครับผม แต่ว่าชายน้อยก็ให้กำลังใจต่อเด้อครับเด้อ ยูทูบเบอร์ใหม่ครับผม อย่าท้อครับผม เฮ็ดไปโลดครับผม เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮาต้องมีสักมื้อล่ะ ที่ว่าเฮาจะประสบผลสำเร็จคือจั่งชายน้อยครับผม ชายน้อยก็คือเก่าล่ะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อที่จะบ่ได้พลาดการติดตามในคลิปต่อๆ ไปที่ชายน้อยจะเฮ็ดลงนะครับเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้กับครัวชายน้อย Channel เด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับผม น้ำตาจิไหลครับผม <laughs> ประสบผลสำเร็จแล้วครับ เป็นไทแล้วพี่น้อง ของขวัญปีใหม่ของชายน้อยครับผม มื้อนี้ชายน้อยสิขอตัวลาไปก่อนนะครับเด้อ ผู้ใดอยากรู้ข้อมูลอิหยังกะทักมาถามได้ครับผม ชายน้อยบ่กักครับผม บอกทุกเรื่องครับผม ที่ชายน้อยเฮ็ดมาเรื่อยๆ ตลอดมาระยะเวลา 5 เดือนเนี่ยครับผม ว่าชายน้อยประสบผลสำเร็จแบบใด แล้วก็เดินทางมาแบบใด ค่อยจั่งสิได้เนาะครับเนาะ ชายน้อยก็ขอพลังบวกจากพี่จากน้องคือเก่าล่ะครับ ให้ชายน้อยได้เติบโตเนาะครับเนาะ แล้วก็ชายน้อยก็สิตั้งใจเฮ็ดไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเติบโตล่ะครับ อันนี้ก็ชายน้อยก็ถือว่าชายน้อยก็มีความสุขระดับหนึ่งแล้วเนาะครับเนาะ ที่ว่าเฮาเฮ็ดได้ผ่านโปรของเพิ่นล่ะครับ มื้อนี้ชายน้อยก็อาจจะเว้าตื่นเต้นแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ มันคนมันตื่นเต้นเนาะ แล้วก็คันชายน้อยกิริยาท่าทางบ่สุภาพ หรือว่าคำเว้าบ่ม่วน หรือว่าจั่งใดก็ขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ ไว้ ณ ตรงนี้เนาะครับเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การที่จะเป็นยูทูบเบอร์นี่ ต้องตั้งใจแล้วก็ลงมือเฮ็ดเนาะครับเนาะ ครับผม มันจะประสบผลสำเร็จคือจั่งชายน้อยได้ในมื้อนี้ล่ะครับ มื้อนี้ชายน้อยก็สิขอตัวลาไปก่อนนะครับเด้อ สวัสดีครับ